โอ้โหแม่ขยับ ใหญ่ ใหญ่เลยอ่ะ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ สายหนึ่งข้อเลย ตัวหลุดเฮ้ย โอ้ย จัดของนี้ หลุดเฉยเลย อ่ะโอเคคอกนี้มีอาการนะ โหตีไม้แรกมันกัดเลย คอกนี้หายไปเลยอ่ะกดแบบกดยับไปนู่นละ ลงเร็ว ลงเร็ว กัด ไฟ โอ้โหโคตรจัด ของแท้ของแท้อ้อ สายดีด้วย ทะลุทะลวง ดุจริง โอ้ย โอ้โห ดูจริงคอกนี้ ตีสองแม่งกัดสองทีนะ ครั้งแรกหลุดนะมันเหมือนเบ็ดยังไม่เข้านะ พอผมลดคันปั๊บมันสะบัดหลุดไปเลย น่าจะมีตัวนะ โอเค คอกนี้กัดกันเนอร์อีกแล้วนะครับ ก็ตัวนี้เป็นโจเบ็ด 8O นะครับเป็นซองแยกขายนะตัวนี้ ของเราจะมี 7O และ 8O ตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่ 8O นะก้านจะใหญ่ขึ้นหนาขึ้นแล้วก็วงกว้างขึ้นนะมีโอกาสได้ปลาได้ตัวสูงขึ้นนะครับ ก็ตัวนี้ กัดทีที่2นะเรียบร้อยเลยนะครับเต็มๆนะครับ วงค่อนข้างจะกว้างนะมีโอกาสได้ปลาใหญ่สูงมาก โอเคแต้มแรกมาแล้วยามเช้า ปลาที่ดีปลาจิบไม่จิบเลยเนี่ย โอ้โหตามมาจากข้างล่างเลย ย้ำ มาที่ต้องเรียกหน่อย ต้องเรียกกันหน่อย โอ้โหใช้ได้เลย ใช้ดีใช้ดี สอง นะ กัดดุนะ ทะลุทะลวงเอกเบรกใช่ไหม โอ้โหมันได้ตีนานมากเลย ร้อย โอเคก็รีวิวคันนิดนึงนะใช้ติดมือนะตั้งแต่เมื่อวานแหละวันนี้ก็อีกหนึ่งวันครับ คันของพี่นัทนะพี่นัท ก็ เอามาให้ใช้นะเจอกันหน้าหมายพอดีนะครับ โอเคคันอยู่นี่อยู่7ฟุตนะเวทอยู่ที่16 25นะครับ ผมถือว่าโอเคนะคันนี้ แต่ต้องบอกว่าโอเคเลยเพราะว่า <laughs> ใช้มา2วันแล้วปกติผมจะเป็นคนหาคันที่ถูกใจยากนะ เราตีป่าทั้งวันด้วยนะ โอเคก็เหยื่อครับ อีกเบสมาแล้ว ไซส์รุ่น3โลนะตัวนี้เกือบ3โลเหมือนกัน2โลกว่า นะ โอเคเอ็กเบสสีส้มครับส้มมุก เอ็กเบสต้องมาแล้วชั่วโมงนี้เพราะว่าหมายมันได้แล้วนะโอเค อยู่ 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 แม่ขยับมันไปเลย โอ้โห โดดใส่ โดดใส่ โอ้สิปากไปกินแล้ว ไปกินแล้ว ปากกินแล้ว กินแล้ว กินแล้ว นิดเดียว โอ้โห ถือโดดใส่ โหหลุดพอดีเนี่ย ปลาขนาดนี้ นะโทษครับ กับคันใหม่เนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกนะ พอดีนะเขาไม่ให้เทสนะโอ้ถือว่าใช้ได้เลยคันนี้ งัดปลาออกจากปลาได้ ยางดู เบ็ด 8O นะตัวนี้ 8O ปากยังไม่ฉีกนะอุปกรณ์ที่เราให้ไปเนี่ยอัดขนาดนี้ปากยังไม่ฉีกนะ ดูคือสปริงยังอยู่กับปากอยู่เลย ตัวนี้เป็นตัวเบ็ด 8O นะครับที่ขายแยกออกมานะครับ3ตัว75 บาทนะ มันจะเกี่ยวกันเนอร์ได้ปลายสุดพอดีเลยนะ เหมาะสำหรับงานโหดๆปลายใหญ่แบบนี้นะ ทีนี้ก็โอ้โห น่าจะร่วม5-6 โลตัวนี้ ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ โหเตอพักใหญ่นะคอกนี้ไปย้ำไปย้ำมามันดูดไปแล้วทีนึงเนี่ยจังหวะดูดเนี่ยมันเรายังไม่ค่อยเห็นผมยังไม่ค่อยเห็นนะแต่รู้ว่ามันดูดแน่นอนนะตัวนี้ อาการไม่มีนะ โดดกัดทันทีเลยนะครับหนูแล้วโดดกัดทันทีเลย โหสีสวยอยู่ตัวนี้โอเค กับอุปกรณ์ ตัวนี้ก็ เป็นกันเนอร์นะครับ เหยื่อยางสองขาตอนนี้ก็น่าจะเหลือขาเดียวแล้ว นะเอาไฟแช็กหล่นใช้งานได้เหมือนเดิมปากยังไม่ฉีกกับอุปกรณ์ที่ให้ไปตะเบ็ด 8O ตัวนี้คลิปเบอร์ 3 ช่อง50 ปอนด์แล้วก็ตัวนี้ เป็น สายนะ multicolor P3 เองนะ หน้าตัด 0.28 นะครับ โอเคครับ มาพร้อมกับคันนะนี่ ให้ดูหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นคัน2ท่อนนะเวทอยู่ที่ 16 25 นะครับแบกน้ำหนักเหยื่อได้สูงสุดอยู่ 45 กรัมนะ ตีค่อนข้างจะดีมากที่ผมปกติผมจะตีคันค่อนข้างจะ มีราคานิดนึงนะครับตัวนี้ตีดีแล้วก็ power lift โอเคเลยนะงัดปลาขนาดนี้ถือว่าโอเคเลยนะดู action นะ โอเคก็เดี๋ยวส่งผลงานให้กับเจ้าของคันได้มาเมื่อวานเองนะคันนี้ โอเคตัวนี้ถ่ายรูปแล้วก็จะปล่อยครับ ใช้ประมาณ5 โลนะตัวนี้ โอ้โหยังหลุดอยู่เลยโอเคปล่อยครับ ลูกอยู่นี่แน่นอน ไปแล้ว